สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเป็นชุดลูกเดิมกำลังอัด xmax 300 นะครับ 1 ชุดนะครับจะประกอบด้วย ลูกสูบขนาดเดิม 70 มิล เป็นลูกแต่งนะครับ ของช่างพัดนะครับ 1 ชุดพร้อมแหวนพร้อมสลัก หัวฉีดแต่ง G-Force 1 ชุด ตัวนี้เป็นหัวฉีดน้ำมัน E85 นะครับ หัวฉีดน้ำมัน E85 ถ้าใครจะไล่เป็นน้ำมัน E20 น้ำมันเบนซิน น้ำมันแก๊ส 9195 สามารถแจ้งได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเลยเป็นเฟืองท้าย เฟืองท้ายแต่ง 1 ชุด เฟืองท้ายเป็นงาน CNC นะครับ แคมแต่งลูกเดิม 1 ตัว สปริงทอร์คคลัตช์หลัง 1 ชิ้น ลิ้นแต่ง 1 ตัว ตัวนี้เป็นลิ้นสับเดิมนะครับ ต้องเอาของเดิมมาสับนะครับ ถ้าใครอยากซื้อขาดก็มีนะครับ สามารถแจ้งได้ซื้อขาด เมื่อกำลังรถเยอะขึ้น สิ่งที่ควรจะมีเลยนะครับ ผ้าคลัตช์นะครับ ผ้าคลัตช์คาร์บอน 1 ชุด ท่ออากาศสแตนเลส 1 ตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ ถ้าเราไล่ดีนะครับ ความเร็วปลายจะพอๆกับพวกลูก 75 มิลนะครับ แต่จะขึ้นช้ากว่านิดหน่อยอยู่ที่คนไล่ ความเร็วจากที่ลองเปรียบเทียบดูนะครับ จากที่ได้ลองขับทั้ง tmax 530 แล้วก็ตัว xmax 300 อัพเป็นสเต็ปนี้ ความเร็วตัวนี้ของ xmax นะครับ ความเร็วต้นกลางปลายประมาณ tmax 530 นะครับ แต่รอบปลายจะดีกว่า tmax นิดหน่อยนะครับ ก็ชุดนี้ออกทริปได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องจะพังนะครับ ขอแค่ดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องดีๆก็พอ ชุดนี้นะครับ ถ้ามาติดตั้งที่ร้านจะมีค่าทำฝาสูบนะครับ ค่าทำฝาสูบแยงพอร์ตไอดีไอเสียด้วยนะครับ สนใจลองมาปรึกษาดูได้ครับ ขอบคุณครับ
Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger.
More than power, power, never. Ever after work is over. Harder, better, faster, stronger, working harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Working harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. After hour, work is never over. Working harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Working harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. After hour, work is never over. Working harder, make it better, do it faster, makes us stronger. Working never over. Working harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour, work is never over.